จาก EP ที่แล้วที่ CIVILI MALL สัญจรของเราได้พามาซื้อหมูสดที่ตลาดรัตนากรหนองคล้าใหม่ จังหวัดชลบุรีนั้น ได้สแกนชำระเงินด้วย voucher ที่ง่ายและสะดวกมากๆเลย EP นี้เราก็จะไปตามหาเครื่องปรุงสำหรับหมักหมูกันที่นี่เลย ร้านเจ๊พรครับ มีให้เลือกมากมายเลย
ถึงแล้วสวัสดีพี่พรสวัสดีพี่สอค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
อยากให้พี่พรกับพี่สอนนะแบ่งปันนิดนึงว่าโดยปกติเนี่ยเราขายของอยู่ที่ตลาดเนี้ยลูกค้าเราก็เยอะอยู่แล้วถูกไหมคะเรามีทั้งค้าปลีกค้าส่งแล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเปิดร้านบนแอปพลิเคชัน CIVILI MALL ค่ะ
ผมได้เข้ามาเป็นสมาชิกในศรีวิไลแล้วก็ได้ไปศึกษา แบบการตลาดของท่านประธานที่เขาได้ ทำไว้หลังบ้านเขานะ มองดูแล้วว่ามันเป็นตลาดที่ว่าจะไปได้ไกลกว่าที่เราขายอยู่กับที่เหมือนกับเราเพิ่มหน้าร้านได้เรื่อยๆทั่วประเทศไง
อืม อ๋อ
ก็เลยมองว่ามันมีอนาคต
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าการตลาดในโลกออนไลน์นะ
ค่ะ
มันจะไปได้ ทั่วประเทศหรือว่า ไปได้ทั่วโลกอ่ะ
อ่าใช
อย่าง
่
เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากเพราะว่า
ค่ะ
เป็นเจ้าของห้างได้
อ่า
เอาของสินค้าของเราเนี่ยไปจำหน่ายใน
ค่ะ
แพลตฟอร์มของที่ท่านประธานเขาได้เขียนไว้
บนแอปพลิเคชันนะคะแล้วตอนที่เราเปิดร้านเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาช็อปสินค้าเราบ้างไหมคะ
ใช่ มีครับ
มีเข้ามาเรื่อยๆเลยไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ดีมากๆจากปกติเนี่ยถ้าเราขายในพื้นที่เราก็จะได้แค่ลูกค้า area นี้แต่พอไปอยู่บนแอปพลิเคชันเนี่ยกลายเป็นว่าเราได้เจอลูกค้าที่อยู่
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมคะเพราะว่าปัจจุบันตัวแอปเขาก็มีการเขาเรียกว่า ในฝั่งของ user ผู้ใช้งานก็มีจำนวนมากแล้ว
ใช่
นะคะ
ถ้าลูกค้ามาที่หน้าร้านอย่างเงี้ย ถ้าอยากชำระด้วย voucher เนี่ย ทางร้านรับชำระได้หรือเปล่าครับ
รับค่ะ
โอ้โห รับได้เลยใช่ไหมครับ
รับค่ะ คือค่ะ
แบบนี้คือต้องจัดเต็มแล้วล่ะพี่เกล
อืม ใช่เมื่อตะกี้นี้เราซื้ออะไรมานะ
จัดมาเลยครับผม
ซื้อหมู
ซื้อหมูมาแล้วเราจะทำอะไร
คอหมูย่าง
คอหมูย่างใช่ไหมเออได้
เอาไปทำคอหมูย่างพี่พรปกติเนี่ยจะทำหมูย่างให้อร่อยนะเขาต้องใช้อะไรหมักบอกหน่อยได้ไหม
ค่ะค่ะก็มีผงหมักย่างค่ะ
หยิบเลยดีกว่าหยิบ
ตรงนั้นค่ะ
หยิบมาเลยดีกว่า
เลยหยิบเลยในผงหมักย่าง
ผงหมักย่างอันแรกเราตัวเอง
ผงหมักย่างพี่สอนหยิบหน่อยค่ะ
แล้วก็
ใครไม่รู้ว่าจะใช้อะไรหมักหมูย่าง สามารถสอบถามเจ๊พรของเราได้เลยนะครับ เราจัดเต็มเลยทั้งน้ำปลา น้ำตาล ซอสฝาเขียว และเครื่องปรุงต่างๆ มีครบจบที่ร้านเจ๊พรเลย จากนั้นก็ได้เวลาชำระด้วย voucher สแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน CIVILI MALL ง่ายสะดวกมากๆเลยนะครับ
ได้มาแล้วครับโอ้โหครบเลยวันนี้เลยไปเลยไหมครับพี่เกล
เยอะเลย อะไรนะ
ไปเลยไหม
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งก่อนที่เราจะไปเนี่ยต้องบอกว่าเราช็อปกันสนุกในร้านพี่พรแล้วเนี่ย
อ๋อยังนะ อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่สอกับพี่พรเนี่ยเชิญชวนผู้ประกอบการหน่อยสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาขายสินค้าในแอปพลิเคชัน
โอเคครับ
CIVILI MALL เนี่ยแต่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงกล้ากลัวๆยังไงเดี๋ยวให้พี่พรกับพี่สอนแนะนำหน่อยดีกว่า
โอเคได้เลยครับ
ท่านใดที่มองหาตลาดอยู่ที่ว่ามันได้ขายเฉพาะหน้าร้านเราลองมาเปิดใจกับศรีวิไลนะครับ ไปได้ไกลนะครับ อนาคตลูกหลานดีเลยแหละครับ
โอ้โหนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่านะคะใครที่มองหาช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มก็แนะนำที่ CIVILI MALL ค่ะ
ศิวิไล
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปาค่ะขอบคุณเจ๊พรแล้วก็ขอบคุณพี่สอมากๆนะคะ ที่เปิดโอกาสให้เรามาสัมภาษณ์นะคะ ที่ตลาดรัตนากรแหลมฉบังชลบุรีและแน่นอนค่ะว่า นึกถึงร้านขายของชำคุณภาพดีราคาย่อมเยาและหมูคุณภาพดีราคาย่อมเยานึกถึงร้านบอลหมูสดและร้านเจ๊พรขายของชำตลาดรัตนากรแหลมฉบังชลบุรีค่ะ และครั้งหน้าค่ะเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการที่เปิดร้านค้าบนแอปพลิเคชัน CIVILI MALL ที่ไหนติดตาม CIVILI MALL สัญจรได้ แล้วพบกันในครั้งหน้านะคะ และแน่นอนสุดท้ายนี้ค่ะสโลแกนของเรา CIVILI MALL ช็อปง่ายขายสบายรับรายได้ทุกวัน
ช็อปง่ายขายสบายรับรายได้ทุกวัน